ยงแล้วเที่ยงแล้ว เที่ยงแล้วพี่น้องอุ้เดี๋ยวกินกันครับ เที่ยงแล้วเที่ยงแล้ว เนี่ยบ่มีคนปัดเงียนเลย ไม่มีคนปัดเงียนเลยออมกับ
เนี่ยไปสด
บ่มีคลิปเลยบ่ได้ส่งคลิปเลย
ส่งเปล่าๆกันเนาะ มือไปใส่ พาไปตัดไม้
น้ำแรงหมดแล้ว
แล้วแต่
น้ำแรงค่อยไป
ยามไหนก็ได้
5 โมงกลัวๆค่อยไปก็ได้ มายังกิน มาเขาเที่ยง
น่ะว่าอยู่ บอกให้ไทยเป๊ะเลยว่ะ
ไก่ต้มอ่ะ
น้องไก่ <laughs> ไอ้ไทยว่านางว่ามีลาบงัวแน่นอน
ลาบงัวบ่มีแล้วลาบงัวเนาะ ถามว่า วันอาทิตย์ เปลี่ยนได้บ่โอ้ยมันลำบากว่าซั่น มันลำบากว่าซั่นลำบากหยัง แต่ว่าเขามาส่งสามคนนะมัน
เข้า
เลยว่าเอ้างั้นก็ได้
มื้ออื่นเรามาป่ะ
มาตัวเปลี่ยนแบบ ของเรียกอยู่
เอาเมียนไหม
ฮะ
คิวซีไหม
คิวซีเขาบ่มา
มือบ่มา
บ่มีคนมาเลย
สิได้ซักผ้าสวย
มาจิเขาไทยบ้านเลี้ยงเป็ดมาครับผม นี่แหละแนวกินน่ะ ไก่อิหยังบุ ไก่ก็บ่แม่นรสชาติไก่ดอกมันเป็นจั่งใดบุมันบ่แซ่บ บ่มีคลิปลงเลยครับไว้จักหน่อยก่อนจัก10 นาที5 นาทีก็เอาดอก <laughs> อร่อยอิหยังแซ่บอิหยัง สูตรแนวกินบ้านเราบ่ไทบ้านเลี้ยงเป็ดเอ้ย เบิ่งบักเขือแหล่นี่ เต้าหู้น้องก็ยังบ่กินเลยเต้าหู้ กินพอบ่ตายอยู่ไป เต้าหู้นี่มีซุมื้อเดะครับเนี่ย ขาดบ่ได้คือเต้าหู้โอ้งึดหลาย ขอบคุณหลายๆครับ ไก่สิเอาไว้มาป่นมื้อแลงอยู่ไก่นี่ ป่นมื้อแลงอยู่ดอกป่นกินมื้อแลง เรากินแต่ผักผม ลวกบักอื้อเคยกินบ่ลวกบักอื้อ ไทยชุมแพเคยกินบ่ลวกบักอื้อ อาหารเพื่อสุขภาพ <laughs> บ่มีคลิปลงครับผมเลยไล่จักหน่อยก่อน อันนี้ลวกบักถั่ว เคยกินบ่ลวกบักถั่ว บ่แม่นตำบักถั่วเด้อลวกบักถั่ว ไก่นี่สิไปป่นมื้อแลง เขาลูกชิ้นบางมื้อก็กินกับถั่วดิน กล้วยบ่พากันกินเลยมีคนกินเลยมีแต่เรากิน
มาบอกเขาเขาบ่กินเนาะ
เอ้าบอกเลยล่ะ
บอก
แต่เขาบอกว่าหวานบ่มักกล้วย อันนี้ลวกบักอื้อเด้อครับเนี่ย กินไปห้ามบ่ตาย 3,800อยู่หลายหมื่นบ่ ผมไปจอดไว้ให้ตลอดแล้วผมบ่มีเวลาคอมเมนต์หรอกครับ ไปจอดไว้ให้อยู่ เขาเล่นตัวซื่อดอกเดี๋ยวเขาก็ให้คืนดอก วันอาทิตย์เฮ็ดงานนี่ครับวันอาทิตย์ ลวกบักเขือคืนโอ้กินบักเขือ
เขียวเขียวม่วง
<laughs> คือลวกบักเขือม่วง
เอามาปนใส่ปลาทูไว้นี่
ลวกบักเขือม่วง บ่ไปเฮ็ดข่าวทหารอีกบ่ <laughs> ข่าวทหารกำลังดังเลยไปเฮ็ดข่าวอีก โชคดีไปผมบ่เฮ็ดนำก้นเฮ็ดนำก้นแม่นซวยแล้ว แฮ่งบ่มีเวลาอยู่ ลวกบักถั่ว เต้าหู้นี่ของแซ่บ ไทอุดรกินบ่เป็นนะไทอุดร <laughs> เฮ็ดกันไว้โลดครับ ราคามันเขาบ่ให้ผ่าน เฮ็ดไปพอได้เว้าได้คุยไป อยู่ซื่อก็หันใจถิ่มซื่อๆดอก ไทยซุมแพกับลาวซุมแพ <laughs> ลาวซุมแพมักผัก อันนี้สิไว้ป่นนี่จงไว้ป่นนั่นนี่ ขาไก่นี่ ป่นขาไก่มื้อแลง สิเอาบักเขือคืนมาก้อย ช่วงบ่ายก็ไล่ถิ่มไว้ครับผมจะเปิดไว้ให้ดอก กินแม่กล้วยเนาะ ลวกบักถั่วลวกกัน แต่เขาเขียนแคปชั่นว่าเฮ็ดข่าวเขาก็นี่อยู่ครับ ลองเบิ่งบ่ลองบ่รู้ดอก เปิดไปนำเว้าสวนไปนำก็ได้อยู่
อิหยังลวกบักอึใส่ขิงบ่วะ คือถืกกลิ่นขิง
13ดวงตา <laughs> อันคลิปบ่มีปังได้ไหมครับ คลิป โอ้ยผมก็ลงแต่คลิปอีหยังเนาะ แต่แม่นเขาเอิ้นว่าคลิปประหยัดคือว่าน่ะ บ่มีเวลาไปหาไปเฮ็ดคลิปดอก ยากแต่นำเวียก
มื้ออื่นเด้
มื้ออื่นสิไปเบิ่งหาเรื่องมื้ออื่น
ตลาดย่างตลาดตะเช้าถ่ายคลิปว่าเดินตลาดเช้า ตลาดเช้าคนแก่ว่ะ ต้องใส่วัด มีแต่ผู้เฒ่าบ่มีผู้สาว
โอ้ตลาดนี้มีผู้สาว
โอ้เกาหลีมีเด้
ไล่เพราะเป็นคลิปสั้นครับ แต่เพราะเป็นคลิปยาว คลิปยาวผมบ่ได้ลงอิหยังดอก
มื้อนี้ไลน์คือบ่เด้งวะ
มันบ่เปิด
1955
เขาบ่ทันมาเขาลืมหรือเปล่า อันนี้ก็ใช้ Wi-Fi เอาล่ะครับผม
โอ้เน็ตเบิด
อืม
เน็ตผมเบิดมื้อนี้
ใช้ Wi-Fi เอา ถ้าแม่นใช้เน็ตก็หมุนติ้วๆคือกันนะครับ เฮ็ดไป เพราะช่องมันผ่านมาแล้วเนาะก็เลยสร้างรายได้ได้มื้อละ 3-4 เซนก็สร้างหัวมันเนาะ ได้ก็สิปีละเที่ยติ เรามีงานประจำมันยากยากอยู่ดอกครับ เฮ็ดยากอยู่คลิป บ่คือคนเพิ่นมีเวลาเนาะ น้องออนสวัสดีครับผม มากินข้าวกินข้าวน้องออน บ่มีเวลาก็เลยไล่เที่ยงครับผม บ่มีเวลาเวลาพักก็บ่มี หาแต่เงินให้หมอนี่แหล้ว หมดแล้วลวกบักอื้อ ลวกบักอื้อลวกบักถั่ว ลวก บักเขือแหล่ <laughs> อันไก่เหลือไก่สิเอาไป ไก่สิเอาไปป่นมื้อแลงครับ ไก่ไว้แต่ตำป่นมื้อแลง หมดแล้วหมดแล้วข้าวเที่ยงครับผม เอิ้นกินหยังซั้น <laughs> กินไก่เด้ไก่เหลืออยู่ขาไก่ยังเหลืออยู่ บ่มีเวลาก็เลยไลฟ์จักหน่อยครับผมไลฟ์พอเปิดค่ากันมองเห็นจักหน่อยคลิปบ่ปังเลยคลิป ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณทุกกำลังใจครับผมขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะครับขอบคุณ น้องออนนะครับขอบคุณไทยบ้านเลี้ยงเป็ดนะครับผมที่มาเป็นอะไร เอา จงไว้ปนเนาะ เอิ้นสาวออนกินสาวออนบ่กินเนาะก็สิจงไว้ปนตัว บ่คือสาวออนน่ะกินอ้างอ้างอยู่ เลือกกินบ่ได้หรอกครับอยู่นี่บ้านเฮาเลือกกินบ่ได้เพราะมันอยู่บ้านเฮา อดเอา ห้ามเด็กกลับบ้าน ขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะครับผม ขออนุญาตลงไลค์ด้วยครับผม ขออนุญาตลงไลค์ครับ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ขอบคุณ น้องออนขอบคุณแต่บ้านเล็กเป็ดนะครับที่มาเป็นกำลังใจนะครับผม ครับผม เมื่อยเหตุงานบ่มีวันหยุดครับตัวนี้ เหตุงานบ่มีวันหยุดไหมครับ งานบ่มีวันหยุดก็สิมื้อเช้าว่าสิลอยไปตลาดตั้งแต่เช้า กลับมาเฮ็ดงานที่ทันบ่ มาฮอดก็ลง <laughs> มาฮอดก็ลงเลยแม่นครับผม มันบ่ได้มีคลิปก็เลยไล่นิดน้อยๆครับผมบ่ไล่เป็นคลิปเอา ขอบคุณหลายๆครับ สิหาโอกาสดีๆเบิ่งมีโอกาสดีๆว่าสิ หยุดเว้าคุยนัวหัวม่วนกับพี่กับน้องอยู่ ไม่มีโอกาสเลยครับผมไปสั่นไปไปสั่นครับผมขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะครับขออนุญาตลงไลค์ครับผม เป็นตาสั่งครับ <laughs> ขอบคุณครับบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับผม ขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับผมไลฟ์หน้าเจอกันใหม่ครับ